นะคะนี่นะคะ จอเป็นระบบ Android ได้หมดแล้วนะคะ พร้อมกล้องถอยหลังข้างหลังมีมาให้ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูเกียร์ AUTO นะคะพี่ฝนขอแนะนำเลยนะคะคันนี้เลยค่ะ Toyota วีโก้แชมป์นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัวสี่ประตู Prerunner ยกสูงนะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง หน้าแชมป์ปี สองพันสิบสอง สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ฝนพาชมภายนอกแล้วก็ภายในว่ารถมันจะน่าใช้แบบไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์แล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ สวยๆกันมาเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ไม่ได้มีแต่งซิ่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ ได้เป็นรถสีเทาควันบุหรี่แบบนี้มาให้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น ตัว อินเตอร์นะคะ เป็นตัวอินเตอร์มีมาให้ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าเป็น coupe แบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าเดิมจากโรงงาน พร้อมไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะ ตัวยกสูงนะคะ มีซุ้มโป่งล้อแบบนี้มาให้นะคะล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ได้สเปคเดิมๆนะคะ ใครที่มองหารถเดิมนะคะ สภาพเดิมไม่แต่งซิ่งไม่ทำ remap นะคะ แถมได้ตัวยกสูง standard เดิมๆจากโรงงานต้องคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์ Hilux นะคะ วี เอ็น Turbo แล้วนะคะ เป็นตัวเทอร์โบแล้วนะคะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียม พร้อมไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างมีมาให้แบบนี้นะคะ ตัวยกสูงนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ บันไดนะคะ บันไดข้างนะคะ ต้องมีนะคะ เป็นตัวยกสูงเพื่อความขึ้นลงได้สะดวกนะคะ อันนี้เป็นของเดิมของเขามาเลยนะคะ กันศาสตร์มีมาให้นะคะ มือจับแบบโครเมียมพร้อมกันรอยนะคะ ตรงตามรุ่นเลยนะคะล้อแม็กด้านหลังก็เข้าชุดเดิมจากข้างหน้าทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้สัญลักษณ์นะคะ สติกเกอร์นะคะ P เป็น Prerunner นะคะ ตรงรุ่นของเขายังคงสภาพดีอยู่นะคะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้นี่มีกล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ ตัวนี้นะคะ สเปคเดิมของโรงงานเขาเลยนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้แบบนี้เลยนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวในกระจกมอง เอ้ยพร้อมไฟเลี้ยว เอ้ยขอโทษค่ะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่แม็กไลเนอร์มีมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกันชนหลังนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ สัญลักษณ์ทุกอย่างมีครบหมดเลยนะคะ Hilux ตัวนี้เป็นรุ่น E นะคะ นี่ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันนะคะ วีโก้แชมป์สี่ประตูยกสูงนะคะ ภายในจะสวยงามขนาดไหนกันนะคะ โอ้ตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ได้เป็นเกียร์ AUTO นะคะ คันนี้ลูกค้าขับสบายมากนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ หรือ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากขับรถกระบะนะคะ ขับง่ายๆสบายแนะนำเลยนะคะคันนี้นะคะ ตัวนี้ภายในเขาก็จะหุ้มเป็นหนังแล้วนะคะ เบาะเบาะนี้จะหุ้มเป็นหนังอ่า พี วี ซี สีดำมาให้แล้วครบชุดเลยนะคะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ คันนี้ได้รถปี สองพันสิบสอง นะคะ รถวิ่งไม่เยอะนะคะ นี่ สองแสน กิโลนะคะ ถือว่าไม่เยอะนะคะ พร้อมจอนะคะนี่นะคะ จอเป็นระบบ Android ได้หมดแล้วนะคะ พร้อมกล้องถอยหลังข้างหลังมีมาให้นะคะ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยที่ตรงนี้เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธอะไรตรงนี้ได้หมดเลย พร้อมจอสวยๆมาให้เลย เดี๋ยวดูด้านหลังกันนิดนึง ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังสีดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้เลย พร้อมใช้น่าใช้มากนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ ประหยัดน้ำมันสมรรถนะดีนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo แล้วนะคะ ตัวนี้โคตรประหยัดน้ำมันเลยนะคะ ลูกค้า Toyota วีโก้แชมป์ นะคะ อะไรหาง่ายนะคะ รถยอดนิยมนะคะ ขับง่ายขับสบายอะไรหาง่ายซ่อมถูกนะคะ คันนี้ได้รถเดิมจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้เครื่องยนต์สมบูรณ์พร้อมใช้นะคะสำหรับนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ มองหารถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota วีโก้แชมป์ สองจุดห้า สี่ประตู Prerunner เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง คันนี้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ มีรถสวยๆเข้ามาใหม่กันทุกวันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ